ลงคลิปข้างบนก็ได้
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล นะคะ
เมื่อกี้นี้ไปไม่ไปดูแมงกะพรุนค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่ามันไม่ขึ้นให้เห็นก็เลยไม่อยากจะนั่งเพราะว่าไม่ได้เคยนั่งเรือขับเรือเป็นด้วยนะคะที่บ้าน
นะคะเราจะไปที่ ร้านกาแฟเขาเลียงซานนะคะ
ก็เลยไม่ไปกับ
เนี่ยใช่หมดอ่ะนะข้างบนน่ะนะนั่นเป็นนะข้างบนนั่นเลยนะ รถขึ้นถึงข้างบนนู่นนั่งรถปิกอัพขึ้น80 บาท80 บาทแต่เราไปซื้อกาแฟนั่นแหละ80 บาทคูปองนั่นนะคูปองที่เรานั่งรถไปซื้อกาแฟ เรามาจอดข้างล่างแล้วเขามีรถรับขึ้นนะไหนเห็นไหมรถขึ้นแบบนั้นอ่ะ ถ้ารถแบบเราไม่ใช่ได้นะรถเขาพานักท่องเที่ยวเข้าไป
เขาก็กลัวมันจะอะไรเนาะเขาไม่ให้ขึ้น
นี่นะคะเดี๋ยวเราก็
เนี่ยค่ะถึงแล้วนะคะสา
จะนั่งรถเข้าไปนะคะ
บนดอยโน่นบนโน่นนะคะเนาะ คุณนาทีถึงแล้วนั่นนะคะ ถ้าที่จอดรถนี่ไม่มีก็ไปจอดอยู่ฝั่งโน่น วันนี้
ไปแล้ว เมื่อกี้นี่พี่นาทีว่าจะเอารถขึ้นไปเองอ่ะ เออ ยังไงก็จะเอารถพ้นขึ้นพ้นมา โอ้ยเกาะผมไว้หน่อยเด้อ ผม เกาะผมไว้หน่อยเด้อ เกาะผมไว้หน่อยเด้อ เอาไงนี่เอาไง
นะคะโอ้
ของป้า ค่อยเสียวอ่ะค่อยเสียวอ่ะค่อยเคยเสียวแล้วทีนึงอ่ะตรงนี้นะ นี่สามคนนี่แหละนี่
นี่นะคะ นี่ โอ้ย โอ้
ใช่แล้วครับวินาทีที่ท่านกำลังจะได้เสียว ตะพัน
โอ้นี่นะคะ
อย่าร้องดังนะตะพันนะ
โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ
ลมหน้าวพัดแห้งหอมดอกสะเบงบนภูเขาเลียงซาน
ย โอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย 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 โอ้ย
ผมหูอื้อเลย หูอื้อเลย
โอ้ย สวยงามมาก
ก็ลงแล้ว ลุงไม่เป็นไรเลย
ลุงยกสองมือ
แล้ว
อืม
เอ้าขาลงแล้วก็ขึ้นนี้เหรอ
โอ้ยขอโทษค่ะป้า นี่นะคะ เราก็ขึ้นถึงเรียบร้อยแล้วนะคะโอ้ยสวยงามมาก
กล้องหนูไปไหน กล้องหนูล่ะ
ไปไปไป นี่ โอ้ย โอ้ย โอ้ย
นี่ก็สวยมากเลยคุณลุง
ไหน ของจริง
ได้นั่งนี่ก็ได้นั่งนี่ก็ได้นั่งไหนได้หมด
นี่นะ นี่นะคะ โอ้โหสวยงามมากเลยนะคะ นี่นะคะ
จะมองหน้ามองไม่ได้วันนั้นมารอลุงเตอร์นะคะวันนั้นวันนี้มา
มันต้องมาหลายคนก็เอียงไปอีกครั้งมันก็มองไม่ได้
สวยมากเลยค่ะทุกคน
แต่ข้างบนสวย
นี่นะคะ สวยงามมาก
ชีจะล่าแล้วห้องน้ำอยู่ตรงนี้ขึ้นไปขึ้นไปห้องน้ำมีข้างบน
นี่นะคะ
น้องพลอย
โอ้ยหูอื้อ หูอื้อเลยนะคะ
สวยนะคะ
โอ้ย
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยที่เราขึ้นมานะคะ
สวยงามมาก
เดินขึ้นไปข้างบนอีกรอบนึง
ที่เราขึ้นมา เนี่ย
ดื่มไปแลกข้างบนได้นะครับคนละแก้ว
เออนั่นแหละอันนี้
โอ้
ที่ใบดินนี่นะคะ
นี่นะ โอ้เขาเลียงซาน
เรามาพิชิตแล้วนะครับ
โอ้ สูงมาก
สวยงามมากเลยค่ะทุกคน
บรรยากาศดีมาก
ไปแลก เดี๋ยวนี่นะคะ นี่นะคะ ดอกซากุระบานแล้วนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ นี่นะคะ ลุงก็เราก็ได้มาพิชิตเขาเลียงซานแล้วนะคะ
ไปแลกเครื่องดื่มมา
นี่ โอ้ป้าไทยบ้าน
สวยนะ
สวย นี่สวย นี่นะคะ ด้านบนนะคะ สวยงามมาก
ติดติด ติด
อืม
เออแก้วอยู่นั่นแล้วใช่ไหม เดี๋ยวพี่นี่ก่อนหนูเอาไว้ให้พี่ก็ได้หนูไว้นั่นก่อนเด้อ มาก่อน แบตพี่ไอ เน็ตพี่หาย
ไปแลกคูปองหรือยัง
ที่ขุดดิน ตู้ ATM ตัวนี้บอกแม่ถิ่นไปดูกด ตู้เอ็มให้แม่ถิ่นด้วยเด้อ บอกแม่ถิ่นน่ะ จะกดตังค์มันมีตู้ ATM
นี่นะคะเราก็ได้เห็นแล้วนะคะบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวเราไป แลกคูปองก่อนนะคะ ป้าไทยบ้านไปแลกยังมาไปแลก นี่นะคะเลียงซานนี่นะคะ โอ้ย ไม่ด่าไปไหนโอ๊ย แลกคูปองยัง แลกคูปองยัง แลกตรงนี้ใช่ไหม โอ้ย แม่พี่เอาอะไรเอ่ย นี่นะคะเราก็ แลกยัง
เราขึ้นไปถ่ายคลิปเลยเปล่า
ไป
ถ่ายคลิปเลย
แลก
ได้เครื่องดื่มด้านนี้นะครับผม
ค่ะ
ด้านโน้นครับ
อ๋อนั่นไหนคะ
ด้านนี้ครับ
โอ้ย นี่นะคะ โอ้ยเหนื่อย
นะครับ
เอาอะไรป้าไทยบ้าน นู่นดูตาราง เดี๋ยว
ลูกค้าแรกได้ช่องแรกช่องสองครับ
อะไรดี
อ๋อช่องแรกกับช่องสองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เอากาแฟไหม
เดี๋ยว โอ้ยไม่เอาหรอกกาแฟ
กาแฟได้ไหมเอากาแฟมา
ปลาโซเอาอะไรก็ได้
กาแฟอะไรครับ
เอากาแฟที่ว่ามันกินแล้วไม่แรงมากอะไรก็
มันจะมีเอสเปรสโซ่อเมริกาโน่คาปูลาเต้ครับ
เอากินลาเต้
เอาโกโก้ให้พี่อ่ะ
ลาเต้เย็นหรือร้อนครับ
เย็นจ้ะ
ของพี่รับเป็นอะไรดีครับพี่
โกโก้ค่ะไม่หวานนะ
โกโก้ไม่หวานเลยนะครับผม
ใช่ค่ะ
อีกท่านนึงรับเป็นอะไรดีครับผม
เปลี่ยนเป็นขนมได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะ
เป็นเครื่องดื่มอย่างเดียว
เป็นเครื่องดื่มอย่างเดียว
เป็นเครื่องดื่มเอา
โกโก้อะไรก็ได้
โกโก้ก็ได้ชามะนาวก็ได้
โกโก้
โกโก้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ไม่หวานนะครับผม
ไม่ได้เอาหวานหรือไม่หวานเอาปานกลางอ่ะ
ผมขอคูปองพี่หนึ่งใบครับ
เอาหวานค่ะ
เอาปานกลาง
หวานน้อยนะครับ
จ้ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเพจตัวนี้ดังลูกค้ามารับเครื่องดื่มนะครับผมสามท่านเลยนะครับ
โอเค ค่ะ
ผมให้เพจเดียวไปขอบคุณครับ
ค่ะ เดี๋ยวนั่งก่อนเลย เดี๋ยวนั่งตรงนี้ก่อนไม่ได้
ฮะ
นั่งตรงนี้ก่อน
โอ้โห
นี่ใช่มานั่งนี่มานั่งนี่
นี่นั่งตรงนี้เลย เราอยากจะนั่งตรงนี้
จ้ะ
นั่งข้างบน
เหรอ <laughs> จะขึ้นไม่ไหว <laughs> ไปไปไปขึ้นไปข้างบน
ได้ฮู้ฮู้มา ไปได้
โอเค
มากค่ะ FC จ๋า ว้าวสวยมากค่ะ FC เบื้องท้องฟ้าเนาะ
เรื่อง
หืม
ที่เราไปบ้านลุงก็ผ่านเส้นนี้แหละ
ไหน
อืม ตอนที่เราจะไปนู่นนะ ไปกกอกอ่ะ
ใช่